กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการ ขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงเพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตร ในระดับพื้นที่อย่างแท้จริง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่สามารถวิเคราะห์ศักยภาพ และโอกาสวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาดมีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนธุรกิจเกษตร รายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุน จากสถาบันการเงินตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่จำเป็นการทำเกษตร ที่ได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่และส่วนกลางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตร ให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติ การดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระดับอำเภอ โดยคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตร ระดับอำเภอหรือ SCD ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีการคัดเลือกหมู่บ้านเข้าร่วม โดยใช้เกณฑ์การคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าเกษตรของโครงการผ่านการประชุมพิจารณาคัดเลือกในวันที่ 17 มกราคม 2568 บ้านชุ้งหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงปี 2568 ชนิดสินค้าเกษตรคือกระชาย โดยมีนายสมนึกแสนสวัสดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน และมีนางสาวทองคูณกล้าหาญ นายเจษฎาบุญสนธิเป็นอาสาสมัครเกษตร มูลค่าสูง
ผมนายสมนึกแสนสวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับ
ผมนายเจษฎาบุญสนธิอาสาสมัครหมู่1ครับ
ดิฉันนางสาวทองคุณกล้าหาญเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่1ค่ะ
และเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีการจัดเวทีประชาคม จัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ระดับหมู่บ้านภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูง ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรมูลค่าสูง คณะทำงาน SCD หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้แทนเกษตรกรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วม พร้อมทำการทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านและข้อมูลอื่นที่สำคัญ ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรของหมู่บ้าน จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค การวิเคราะห์ปัญหาด้านการเกษตรของชนิดสินค้าเกษตรเป้าหมาย และสินค้าเกษตรอื่น ๆ จากนั้นนำมาเสนอเป็นแผนงานโครงการ โดยโครงการที่ทางหมู่บ้านต้องการได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมการผลิตกระชายสู่มาตรฐาน GAP 2. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการทำบัญชีครัวเรือนและต้นทุน 3. โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกระชาย 4. โครงการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรครบวงจรกระชายแปรรูป และเมื่อได้โครงการด้านการเกษตรที่สอดคล้องตามความต้องการของหมู่บ้านแล้ว จึงนำเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานในขั้นต่อไป เพื่อให้ได้งบประมาณมาจัดทำโครงการ